ออกเสียงแล้วด้วยเด้อ เออออกเสียงแล้วด้วย
เสียงพูดมาเลย
ค่อยให้ใช้เจ้าใช้ชิดคืนนี้เต็มเต็ม
ใช้ว่าหลังยึดนะ
นี่หนู หนู หนูคะ นี่หนู อ่านเห็นเบิ้งเบิ้งเอา เอฟ ซี เอ้ยง่ายๆเลยนี่นะ
มันเดือด
ภาชีคนนะตีหนึ่งก็ยังอยากให้มาไล่แล้วมันนี่แค่สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
คิดบางเอาความจริงก็เปิดเผย บอกให้ขึ้นแล้วก็โอ้โห
ก็ลอง
นานโทษคอยอีกบันโอ้ยบ่ได้มีดีสักอย่างอาญา ช่างเป็นคนนะนี่เนาะเจ้าเป็นลูกผู้ชายต้องยอมรับนะแม่ เปล่าให้ฝาชีมาคุยเขาบอกว่า ไม่มาคุย เอาเอาไม่อยากอีกมันเอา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  เอา เอา นั่นเห็นบ่ มันยังจะดำกว่ายาย โอ้บ่ได้สนใจเด้อเพราะฉะนั้นนะค่อยบ่เปิดช่องให้ดอกคันลักษณะแบบนี้นะ เปิดช่องให้ค่อยก็ต้องรับผิดชอบ โอ้ตายแล้วกู นัดค่อยว่าดีๆนะนี่ มันเวลามันดื้อเบิ่งเอาจัง อย่าว่าเด้อตาถามบ่ดื้อนะโธ่ สวัสดีค่ะยายฟาชีไม่ขายของเลย ฟาชีไม่ขายของยอดตกนะยายอีแม่จำลูก ลูกอย่างวะ ไม่ขายของแล้วก็ไม่มาไลฟ์สดด้วยค่ะ อืม แล้ว เอฟ ซี ทั่วโลกนะยังให้ตาถาเปิดช่องอย่าไปคืด เปิดก็ค่อยต้องรับผิดชอบ เวลาแกงี่เง่าทู ค่อยจะบอกเลยค่อยไม่อยากลื้อเสื้อข้างหลัง ในบ้านนี่ถ้าค่อยไม่ทำงานทำการนะไม่มีที่จะรับประทาน อืม กลางวันนี่ก็นู่นไปส่งยายแล้วก็เข้ามานอนเป เออมานึ่งข้าวให้ยายกินเลยเมื่อวานนี้ยายก็หิว กับหลานก็กอกอยู่ อ๋อ ใช่หัวเลยยาย แม่ลูกเปลี่ยนชื่อไหมครับ แม่ลูกเปลี่ยนชื่อไหมครับ ให้แกพักผ่อน สวัสดีค่ะยายลองคนสวย ให้แกพักผ่อนแกก็พักทั้งวันแกไม่ได้ไปทำอะไร ตื่นเช้ามาก็ไปส่งยายก็กลับมานอนเป เออพอถึงเวลาก็ไปรับเอายายตอนกลางวันไม่ได้ทำอะไรแล้วจะให้ใครพักผ่อนยายนี่ต้องเป็นคนพักผ่อน กลางวันยายก็ไปแหกปากร้องตะโกนวาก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 อยู่ แกนะมันแกเป็นคนพักผ่อนอยู่แล้ว เข้ามาบ้านแกก็ไปนอนเปอยู่ใต้ถุน อืม ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ ผ้ายายก็ไปให้เขาซักแล้ว มันสมควรยายว่าไหม แล้วเมื่อวานนี่ก็ปล่อยให้ค่อยกับหลานนะอดข้าว ข้อกระถามว่าจะไปยังนอนเบิดมือเอ้ย งานการเงินทองเขาไม่ต้องคิดค่อยเป็นคนคิดเข้ามาในบ้านนี้ บางครั้งค่อยก็อยากพูดมั่งมันหลายรอบแล้ว แล้วเงินค่อยเอามาให้ให้รักษาไว้ให้ดีกลับเอาไว้ใน เบาะรถแล้วคนอื่นก็ยืมไป แล้วเขาไม่ใส่กุญแจแล้ว ไขเบิ่งบอกโอ้ เขาบอกว่าล็อกไปในรถแล้วดีแล้วแล้วคนอื่นมายืมยืมแน่ลุงถารถแล้วเขาไม่ขายเบาะรถมาเหรอฮะ ขอถามหน่อยสิชาวโลก โอ้ย คอยกับเมื่อย จะเอาไปไว้ทำไมเนี่ยเบาะรถคนอื่นเขายืมรถไปเขาก็ต้องไขดูถูกไหมคะ ไขดูแล้วเงินสามสิบพันเขาก็เอาไปเบิด แล้วพอสองสามวันจะไข จะไขเอาเงินไปจ่ายค่าหนี้ค่าสินบอกเงินเฮียโอ้ยมันสมควร สมควรค่อยด่า บอกตั้งหลายรอบแล้วไม่ใช่ว่าไม่บอก ก็นั่นนะสิค่อยก็งงอยู่ค่อยบอกว่าเขาพูดว่าไงรู้เปล่า ก็อาศัยในบรถใครจะมาขายโอ้ยคอยอยากงัดหีหมาตาย ไม่เคยคิดเลยค่ะ เงินที่ค่อยให้ไปให้ไปนะค่าน้ำค่าไฟก็มันไม่ถึงพัน เออไม่ถึงพันหรอกค่าน้ำค่าอะไรก็ อืม แล้ว ไวไฟ นี่ค่อยก็เป็นคนจ่ายเอง แล้วเงินมันเหี้ยไปใส่ ค่อยก็งง ก็สมควร ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ โอ้ ค่อยปวดหัวเลยวะ อืมช่องอย่างวะ แล้วก็ใส่กางเกงค่ะ ไม่ใส่โบรถแต่ก็มาใส่กางเกง เอามาใส่กางเกงก็ไม่ไม่รูดชิป มันก็หล่นทางกระเป๋า นอนเป เปที่เป็นตาตาข่ายนะโอ้ แล้วปวดหัวเด้ค่อยว่า อายุก็แก่ก็ค่อย แทนที่จะจะรับผิดชอบ เพิ่นปวดหัวเรื่องเงินเพิ่นเฮียบนหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้ค่อยกินเลย เออ เล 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 ปิดเลยคำรับนะ กูเอิญคุณบอกขานปิดเลย ปิดอันนั้นนะ เอาย่างมาพี่ นอนไปวะนี่ ปิดแล้วชุกมาพี่ นี่มันไม่หัวนี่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 กูจักอยู่บ่นี่ สิไปปิดให้ยังเจ้าของรับนะสิสิไปเปิดให้ยังเจ้าของรับ เออ คือบ่ปิดจ้ะ ไม่อีกเลย เสียบแบตไว้เลยค่ะ เสียบแบตไว้เออ ไม่ต้องไปเปิดไม่ต้องไปอันนี้หรอกมันร้อนนี่เปิดเลย ปิดให้เพิ่มมันร้อน เอาปิด ตรงนี้ได้บ่ ตรงนี้บ่ มีโทษอันนั้นเขา ต้องเขียนชีน แก ไป ไม่ต้องเอาไปแจกดอกมันหายใจบ่ออก เรื่องมากเลยไปเผาถิ่นเด้อ จากอะไรปวดสมองกับชาวบ้านจากอะไรปวดสมองกับผัว อืม เรื่อง ไลฟ์สดตั้งขึ้นไลฟ์สดตอนนี้ยายก็บอกว่าเอามาคุยกับ เอฟ ซี หน่อยตา โอ้ยเดินไปเฉยเลย อย่างหน้าตามึน คนนี้ยังแทนที่จะช่วยกัน ไม่รู้เขาเป็นอะไรผีเข้าสิงหรือไงปุ๊ ยายก็ใจเย็นอยู่ทั้งเงินเฮี้ยทั้งอะไรก็ไม่รู้อยู่บ้านแกนะอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรเออไปชงยายแล้วก็เข้ามา จะซักผ้าก็ไม่ได้ซักเพราะยายไปให้เขาซักแล้วแกก็เข้ามากินข้าวไปนึ่งข้าวมาแล้วแกก็กินข้าวแล้วก็ไปนอนอยู่เปทั้งวันแถมบ้านก็ไม่ล็อกเลยนะโอ้ยปอพอปานเพื่อนสิบนอนหลับปะ เขาก็บอกว่าไปนอนบ้านนู้นนะมันหลับปะมาล็อกเลย ไม่ต้องเอาไม้คล้องหรอก เขาพูดว่าไงรู้เปล่า คนมันจะจบแต่ขโมยก็ให้ขโมยอืมพูดว่าโอ้ จบแต่จะเอาของเฮาก็ให้เขาเอาไปเลยว่ะอ้าว คนมันมากหน้าหลายตาเนาะ เขาบางทีเขาอาจจะไม่อัน เขาไม่จอบเอาแต่ของเราแต่ผู้อื่นเขามาเห็นเด้เนาะ อืม มันเหนื่อยอะไรเขาไม่ได้ทำอะไรเข้าใจไหมเนี่ย เหนื่อยนะยายพี่คนเป็นคนเหนื่อย เขานะไปส่งยายตื่นเช้ามาก็ไปส่งบ้านลุงพล แล้วก็กลับเข้ามานอนทั้งวันแล้วเหนื่อยเรื่องอะไรเขาไม่ได้ไปจับกังเขาไม่ได้ไปอะไรนี่ ถ้าเกิดว่าตาถาเหนื่อยนะยายไม่เหนื่อยกว่าเขาร้อยเท่าเหรอ เจ้าก็อย่าเข้าข้างพ่อเจ้าหลาย ก็ค่อยก็บอกเพราะว่ามันมีส่งกุญแจค่อยไปแล้วเขาก็บอกว่าล็อกกุญแจเชเด้อ เขาบอกว่าเดี๋ยวไปล็อกเอาแล้วเขาก็นอนเปไปเรื่อยเฉอยนอนไปเรื่อยเฉอยนอนไปเรื่อยเฉอย ตัวเองก็ เผลอหลับไป โอ้ แล้วจะให้ค่อยว่ายังไง เจ้าก็เห็นใจค่อยนะแม่ อันนี้เราเอะอะไรก็พ่อเหนื่อยพ่อเหนื่อยมันไปทำอะไรให้เหนื่อยวะ คือบ่ได้ทำอีหยัง ก็แนวนี้แล้วขึ้นไลฟ์ให้แทนที่จะมาช่วย เดินไปเฉยๆ โอ้ มานั่งผ่านหน้าเราเฉย ไม่ได้สนใจเลย ว่า เอฟ ซี จะขอพบหรือไม่ขอพบ ปานนั้น ปานนั้น เอฟ ซี ก็เปิดช่องให้พ่อถาพ่อถาเปิดช่องให้ก็ลำบากค่อยคือเก่า อ่าเห็นบอกขึ้นเตียงนอนเฉย แทนที่ที่เราพูดแบบนี้ก็ไม่มาช่วย อืมขึ้นเตียงนอนเฉยมันไม่ได้สนใจหรอก คนแบบนี้แหละใจ คนไม่พูดน่ะทุก ไม่สบายหรือไม่สบายแกก็เป็นแบบนั้นแต่ยายไม่ถือ ที่คนอื่นมานี่โหยิ่งกว่าปิงเล็ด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  โอ้ยทำตัวแบบนี้สงสัยไม่ได้แตะหรอก บอกเลย เดี๋ยวยายขอโทษนะทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่ายายเหนื่อย เขาไม่ได้ทำอะไรแทนที่จะมาช่วยยาย ยายจะนอนก่อนขอโทษถ้าเกิดว่ายาย เอ่อทำให้ ชุมเจ้าบ่พอใจเพราะชุมเจ้ารักตาถาค่อยก็ขอโทษ ไม่เป็นไรหรอก ถ้ามันตายอยู่กับค่อยนี่แหละ เราหาเงินหาทองเข้ามาในครอบครัวแทนที่จะ รักษาแทนที่จะอะไรโอ้ยไปนอนเฉย เดี๋ยวให้พี่ติ๋วน่ะ โทรหลังไมค์ในเด้อแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวยายขอลงก่อนขอโทษขออภัย บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ